คิดเสมอว่าถ้าพ่อแม่เราเป็นคนเลี้ยงเราและให้กำเนิดเรา เขายังไม่ด่าเราเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนอื่นไม่มีสิทธิ์มาด่าเรา ชีวิตเลือดเนื้อของเราอ่ะเป็นของตัวเราเองแล้วก็เป็นของพ่อแม่ วันจะมีวันจะถือคติแบบนี้นะคะ คนนอกเหนือจากพ่อแม่และตัวเราเองที่จะด่าเราได้ ถ้าคนอื่นมาด่าเราเราจะต้องตบปากมันนะคะ อันนี้วันพูดเล่นนะ วันก็เลยรู้สึก เป็นเหมือนลูกคนจนก็จริงนะ เป็นไม่ไม่เหมือนหรอก เป็นลูกคนจนจริงๆ แต่พ่อแม่ก็ไม่เคยด่าเราหยาบคายนะคะ พอเรามาเจอแบบคอมเมนต์หยาบคายแบบด่านะ ด่าแบบผู้ดีนะ ถ้าไม่ ถ้าคิดไม่เป็นนะจะไม่รู้ว่าเขาด่านะ บางคำอ่ะ แต่วันรู้นะคะ ว่าอันไหนเป็นคำด่า อันไหนเป็นคำชม เอ่อ แรกๆมันก็รับไม่ได้หรอกทุกคน วันไม่เคยอยู่ในจุดที่ปล่อยให้คนอื่นด่าเราได้ตลอดเวลา วันมีเพื่อนนะคะ วันเล่าให้ฟังเนาะ เอ่อ เขา เขาอยู่ในกลุ่มที่เขาพูดคำหยาบกันตลอดเวลานะคะ พูดคำหยาบแบบคำสบถแบบเป็นคำขี้เหร่ออกมาตลอดเวลาเลยนะคะ เวลาเขาถูกด่านะ เขาไม่ เขาไม่เคยเจ็บปวด ไม่เคยเก็บมาคิด ไม่เคยอะไรเลยนะคะ วันเรียกว่าเขามีภูมิต้านทานนะคะทุกคน แต่อย่างวัน วันบอกจริงๆว่าวันเกิดมาในสังคมที่ครอบครัววันพ่อแม่พี่ป้าน้าอาที่อยู่รายรอบตัวเราอะ เขาไม่ใช้คำด่าในการ ในการหยาบคาย พูดง่ายๆนะ